สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนาหลวงพ่อสุค่ะ พี่น้อง หลวงพ่อสุเลขดังนะคะ สูตรเด่นสูตรดังสูตรชุดปลดหนี้นะคะ พี่น้อง มาแบบมั่นใจแล้วก็ฟันธงค่ะ หลังจากแตก 42 นะคะ เปิดตัวรอบแรกแตกวิ่ง 9 เปิดตัวรอบที่ 2 ชุดแก้มือแตกจับคู่ 42 เข้าตรงๆเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง ตามตัวเลขแนวทางของหลวงพ่อสุได้หวยลาวพัฒนา มาแบบฟันธงค่ะพี่น้อง หลวงพ่อสุบอกว่า ถ้าไผอยากรวยอยากเด่นอยากดัง อยากมีเงินซื้อรถซื้อทอง ให้มาตามหลวงพ่อสุว่าซั่นค่ะพี่น้อง รับรองเข้าคู่งวดบ่มีหลุดว่าซั่นค่ะพี่น้อง ห่วย เอาจังใดล่ะ งวดนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย สิเอาจังใดเนาะ ซ้อเขียวก็เลยว่า เอาจังใดเนาะ ก็ขอให้เลขเข้าปังๆคือเก่าต่อค่ะพระอาจารย์เพิ่น หลวงพ่อก็เลยว่า อยากรวยก็ตามมา อยากมีเงินก็เดินตามว่าซั่น ป๊าด อาจารย์คือเว้าคักเว้าแน่แท้ อาจารย์บอกว่าจะให้แอดมินทุกช่องเข้ามาเอาแต่เลขของพระอาจารย์เบิดเลยว่าซั่นว่านะคะ ผู้ใดอยากรวยอยากมาสิเอาแอดมินทุกช่องเลยมาเว้าเลขกับพระอาจารย์นะคะ เพราะว่าจังใดเลขมันก็เข้าแท้แน่นอนว่าซั่น เอา ที่แรกก็บอกให้ซ้อเขียวแชร์ไปช่องนั้นแชร์ไปช่องนี้เด้อว่าซั่น โอ้ พระอาจารย์เพิ่นมั่นใจแฮง เพิ่นอยากลงคู่ช่องเลยนะคะพี่น้อง เอานี่ อันนี้ก็แล้วแต่ความพอใจของพระอาจารย์เนาะ แต่ว่าที่แน่ๆมันแตกมันปังไผก็ดีใจแม่นบ่ค่ะ ของซ้อเขียวก็เข้า 11 งวดติดเนาะ ล่าสุดแม่นบ่พี่น้อง แต่ก่อนหน้านั้นมันก็เข้าอยู่ ล่าสุดแตก 11 งวดติดเนาะ งวด 12 13 หลุดบัดนี้พี่น้อง ก็บ่เป็นหยังนะคะ เลขมีเข้ามีหลุด ตามได้ทุกแนวทาง รัฐบาลไทยก็เตะไกลโพดพี่น้อง โอ้ยเนาะ พอปานเลขล็อกไว้พุ้นล่ะพี่น้อง ไป 00 มันสิมาออกหยังปานนั่น งวดก่อนนั่น 00 ก็กินไทบ้านแม่นบ่ กินเฮา รอบนี้กินอีกพี่น้อง โอ้โห ไม่อยากเชื่อเลยนะคะ แต่ว่าบาดที่นี่พี่น้อง เลขอันผู้ใหญ่อันพ่อเซียนเพ่งแหมกับเซียนหนองหานเลขเข้าแหมพี่น้อง เข้า 51 นะคะ เบิ่งเลขลาวแตกปังเลยนะคะ พี่น้อง เลขลาวก็เข้าคักเข้าแน่นะคะ โอ้ย ซ้อเขียวถึงบอกว่าให้ไปเบิ่งเลขลาวเด้อ ก่อนมื้อเลขไทยสิออกน่ะ สูตรลาวมันสิมาแตกใส่ไทยว่าซั่น แม่นอีหลีพี่น้อง เข้าคักเข้าแน่ ป๊าด พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้นะคะ ของหลวงพ่อสุงวดนี้ก็ปล่อยมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคย วงกลมให้ด้วยนะคะ งวดนี้วงกลมให้พร้อม มั่นใจสุดๆเลย ซ้อว่าซั่น เฮ็ดจังใดหือว่าซั่น ห่วย มั่นใจคักหลาย จักสิใช้คำเว้าว่าจังใดเนาะพี่น้อง ก็จนว่า อยากรวยก็ตามมา อยากมีเงินก็เดินตามเนาะ เฮ็ดจังใดซั่น เพิ่นเว้าคักเว้าแน่ปานนั้นเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้นะคะ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้อง สำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 68 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะได้พบกับหวยลาวนะคะ จะได้พบกับหวยลาวหลายๆเซียนนะคะ เซียนกับหัวก็มาได้สองเซียนสามเซียนนี่แหละพี่น้องนะคะ ก่อนจะไปชมตัวเลขแนวทางที่แตกปังโคตรๆปังเลยนี่นะคะ พี่น้อง อยากรวยก็ตามมานะคะ อยากมีเงินก็เดินตามนะคะ พระอาจารย์บอกเนาะ หลวงพ่อสุนะคะ ชุดปลดหนี้นะคะ มั่นใจคักจนตั้งฉายาใหม่พุ้นละไปนะคะ พี่น้อง เลขเด่นหวยลาวพ่อสุนะคะ ในชุดปลดหนี้นะคะ อยากรวยก็ตามมา อยากมีเงินก็เดินตามนะคะ ซื้อได้ซื้อ ทุ่มได้ทุ่มว่าซั่น ป๊าด อันนี้เป็นแนวทางของพระอาจารย์เพิ่นเว้าเด้อพี่น้อง เพิ่นว่ามาจั่งใดก็ว่าตามด้วยความมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ของเพิ่น แตกทุกงวดแท้แน่นอน บ่มีหลุด กดติดตามไว้ว่าซั่นนะคะ พี่น้อง บัดที่นี่นะคะ มื้อนี้นะ บ่มีฤกษ์งามยามดีอีหยังดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นวันดีๆนะคะ วันเริ่มต้นใหม่ของเดือนกุมภาพันธ์ 68 นะคะ เป็นวันที่ดาวโคจรมันย้ายหลายดวงเนาะ มันก็เฮ็ดให้ร่างกายคนหลายคนก็เปลี่ยนประสิทธิภาพ เปลี่ยนหลายๆอย่างนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ซ้อเขียวก็ยังเปลี่ยนเลย ตามหลักซ้อเขียวจะเว้าเลขแต่เช้าเด้ มื้อนี้ดาวอีหยังต่อดาวหยังโคจรย้ายหลายอันหลายแนว เฮ็ดให้ร่างกายเราอ่อนเพลียนะคะ เฮ็ดให้บ่มีประสิทธิภาพ บ่มีสปิริตในการทำงานนะคะ พี่น้อง ก็ต้องตั้งหลักเอาให้เต็มที่ซะก่อนนะคะ พี่น้อง ช่วงที่ร่างกายเราอ่อนเพลียนะคะ อ่อนแออยู่นี่ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็บ่ได้สำเร็จดอกพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าไปฝืนความรู้สึกนะคะ เอาให้มันเต็มที่กับความอยากเฮ็ดอยากทำซะก่อนนะคะ พี่น้อง อย่าฝืนตัวเอง ทุกคนค่ะ พี่น้อง มันจะเป็นเมื่อยล้าเพลียแรง อยากหลับอยากนอนเด้ มื้อนี้แปลกอยู่เด้ ซ้อเขียวบ่เคยนอนเว็นก็อยากนอน ดาวโคจรอีหยังก็บ่จัก ลองสังเกตตัวเองเด้อ ทั้งๆที่คนไม่เคยเหนื่อย ไม่เคยเพลีย ไม่เคยง่วงนอน ไม่เคยอยากหลับ บ่เคยอยากพักผ่อน แต่มื้อนี้อยากนอน อยากพักผ่อน อารมณ์บ่จ่อยในการทำงานพี่น้อง กว่าจะได้เวลาทำงานนี่ ดาวย้ายไปอีกแล้ว หมุนไปอีกจั่งหนึ่งแล้วนะคะ มันมีอยู่ ไผบ่เชื่อก็ซ่าง เรื่องนี้ซ้อเขียวเชื่ออีหลีนะคะ เป็นของมัน ดาวมฤตยู ดาวโคจร ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวอีหยังต่อดาวอีหยังนะ ถ้าผู้ใดเข้าใจในเรื่องนี้ ก็จะรู้นะคะว่าการดาวโคจรมันเป็นจั่งใดเนาะ ฤกษ์งามยามดีบ่มีแล้วก็จะมีเลขมงคลให้อยู่นะคะ เลขมงคลก็มีเลข 0 มีเลข 7 มีเลข 8 มีเลข 3 เลขไม่ควรใช้คือเลข 6 นะคะ สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีแดง สีเขียว สีชมพู สีขาว สีที่ไม่เป็นมงคลคือสีฟ้านะคะ เลขซ้ายเลขขวาวันนี้ เลือกซ้ายเลือกขวา วันนี้คือเลือกซ้าย เลือกบนเลือกล่าง วันนี้ให้เลือกล่างนะคะ หลังจากจบคลิปของหลวงพ่อสุเลขชุดปลดหนี้นะคะ ก็จะเป็นของพ่อเซียนเพ็งและเซียนหนองหานนะคะ หลังจากแตกปังๆ ไปนะคะ บ่ว่าสิเป็นไทยเป็นลาวเนาะ เดี๋ยวจังค่อยๆ ติดตามกันนะคะ ว่าแตกจังใดไปจังใดพี่น้อง มาติดตามเบิ่งในตัวเลขทุกแนวทางของทางช่องนะคะ เซียนทุกเซียนนะคะ รอบนี้มีเฮนะคะ ระวังให้ดีเบิ่งให้ดีนะคะ กดติดตามไว้ในทุกเซียนทุกสำนักนะคะ รับรองงวดนี้มีเฮแน่นอนนะคะ วันจันทร์นี่จะเข้าหลายเซียนนะคะ พี่น้อง ตัวเลขเนาะ ไม่ว่าเซียนไหนๆ นะคะ ลองดูนะคะ โอ้โห เลขลาวนี่ก็เข้า เลขลาวอาจารย์พ่อเซียนเพ็งนี่ไปแตกไทยอื้อเลยพี่น้อง แตก 51 คักนะคะ แล้วก็ โอ้ย 72 ก็มาเนาะ เลขมันออก 700 นะคะ แล้วก็ 51 เนาะ เอา อยู่หวยลาวว่าเซียนเพ็งแตก 51 คักแน่พี่น้องเอ้ย เอา เนี่ยล่ะถึงได้บอกกันว่าควรสิเฮ็ดจังใดในงวดต่อไปนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทาง สอถึงบอกว่า ให้ไปเบิ่งในลาวเนาะ พิจารณาในหวยไทยค่ะพี่น้อง มันก็เข้าเพราะว่าเลขมันใกล้กันจังซี่นะ นะคะ อ่ะ บางทีเลขไทยก็เก็งกันบ่ถืกนะคะพี่น้อง เตะไปทางข้างเลย เตะถืกคนใดก็ไปทางข้าง คันออก 00 นะพี่น้อง แบบนี้เหมือนเลขล็อกเลยนะคะพี่น้อง เอาเฮาหลายเที่ยแล้วเด้ อัน 00 นี่พี่น้องคะ เอาบัตรเผลอเนาะ ค่ะ จังใดสอเขียวก็เป็นกำลังใจให้กับทุกทุกท่านค่ะพี่น้อง ตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวหลวงพ่อสุค่ะพี่น้อง งวดวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 68 พร้อม DNA กันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาชม DNA ก่อนเลยนะคะ ก่อนตามงวดปัจจุบันนะคะ ของหลวงพ่อสุในชุดปลดหนี้นะคะ ที่แรกก็เฮ็ดหลวงพ่อสุซื่อๆ นะคะ พี่น้อง พอเลขแตกเลขปังแล้วก็มั่นใจเนาะพี่น้อง ในสามงวดติดนะคะ มารอบแรกก็แตกวิ่ง 9 นะคะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดก่อนจะมาโชว์ในช่องเปิดตัวรอบแรกแตกไปแล้วหนึ่งงวดนะคะ มาทางช่องสองงวดติดนะคะ ก็แตกทั้งสองงวดเลยนะคะ รอบแรกแตกวิ่ง รอบที่สองเป็นชุดแก้มือจับคู่แตก แตก 42 ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ตัวแตก แตก 42 นะคะ แตกวิ่ง 4 ค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมีเงินรูด รูดเลยว่าซั่นละว่า รูดจังไดก็บ่หลุด รูดจังไดก็บ่ขาด บ่พลาดคลาดเคลื่อนแท้แน่นอนว่าซั่นค่ะพี่น้อง อ่ะ ก็ลองตามของงวดต่อไปบัดนี้ ในเมื่อ DNA ก็เห็นแล้วนะคะ ค่ะ ของหลวงพ่อสุนะคะ ชุดปลดหนี้นะคะ 3 กุมภาพันธ์ 68 นะคะ อาจารย์บอกว่าให้วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด 0 0 คัก 0 แน่ รูด 0 นะคะ รูดเด่น 0 รอง 7 กัน 8 นะคะ ชุดวินมี 0 มี 7 มี 9 มี 1 นะคะ ส่วนเลขจับคู่เด่นนะคะ 80 70 90 20 60 30 10 นะคะ แล้วก็คู่รองนะคะ ก็จะเป็น 78 79 72 73 71 แล้วก็ 76 นะคะ แคปหน้าจอกันได้เลยนะคะ แล้วก็อาจารย์วงกลมไปที่ 80 นะคะ จับคู่เด่นให้ 80 70 นะคะ วงกลมไปนะคะ 60 แล้วก็ 30 นะคะ วงกลมให้สี่คู่เด่นนะคะ แตกแน่นอน ยังไงก็แตก รอบนี้ไม่มีหลุดค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าจะให้แตกตลอดกาลเลย ไผอยากมีรถ ไผอยากมีเงินมีทอง ตามมาในตัวเลขแนวทางหลวงพ่อสุในชุดปลดหนี้นะคะ ชุดนี้ปลดหนี้ให้พี่น้องเฮาแท้แน่นอน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง อยากได้ก็ตามมา อยากมีเงินก็เดินตามนะคะ นี่คือคำคมของครูบาอาจารย์เพิ่นนะคะ มั่นใจสุดๆ รับรองไม่มีหลุดนะคะ ด้วยความเชื่อและศรัทธาจงเดินตามตัวเลขแนวทางของหลวงพ่อสุค่ะพี่น้อง ขอให้ตัวเลขแนวทางแตกปังๆ นะคะ พี่น้องร่ำรวยเงินทองกันสู่คู่สู่คน หวังว่ารอบนี้นะคะ 3 มกราคม 68 คงไม่ผิดหวังแท้แน่นอนนะคะ อาจารย์ใดก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ให้การติดตามรับชมรับฟังทุกๆ เรื่องราว ทุกแนวทางนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำหรับตัวเลขแนวทางทุกการแจ้งเตือนนะคะ โอกาสสิ่งดีๆ มีอีกเยอะมากมายนะคะ จังไงก็พิจารณาค่ะ พี่น้อง ความมั่นใจของครูบาอาจารย์เว้ามาสุดๆ แล้วนะคะ อยากรวยก็ตามมา อยากมีเงินก็เดินตาม ฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ